Gold spot หลุด สองพันสามร้อยสามสิบ ดอลลาร์ส่อเค้าลงต่อสัปดาห์นี้เตรียมลุยตัวเลขจ้างงานและผลประชุม ECB ส่วนทองไทยรอรับแถว สี่หมื่นห้าร้อย บาทเป็นจุดแรก สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่อง YouTube GoldAround เพจ GoldAround แล้วก็เว็บไซต์ GoldAround ดอท คอม วันนี้จันทร์ที่ สาม มิถุนายนนะครับ เปิดสัปดาห์แรกของเดือนมิถุนายน ราคาทองคำยังคงปรับตัวลงเล็กน้อยจากปิดตลาดเมื่อวันศุกร์นะครับ ส่วนทิศทางการเคลื่อนไหวในสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามรายละเอียดกันแต่ก่อนอื่นต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่ของเมืองไทยที่สนับสนุนการดำเนินงานของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องนะครับ เริ่มจาก วาย แอล จี Bullion International จำกัด บริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัท ออสซิลิส จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัด บริษัท ที ดี ซี โกลด์ จำกัด บริษัท เล่งหง คอมมูนิตี้ จำกัด และบริษัท ออโรรา เทรดดิ้ง จำกัด เรามาดูราคาทองคำไทยกันก่อนเลยครับ เช้านี้สมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกของวัน และก็ของเดือนมิถุนายนลดลงไป ห้าสิบ บาทนะครับ ก่อนอีก หนึ่ง ชั่วโมงถัดมาจะประกาศลดลงอีก ห้าสิบ บาท ทำให้ราคาขายออกทองคำแท่ง เก้าสิบจุดห้า ณ เวลา สิบจุดสามศูนย์ น อยู่ที่ สี่หมื่นห้าร้อยห้าสิบ บาท ส่วนราคารับซื้ออยู่ที่ สี่หมื่นสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ขณะที่ราคาทองรูปพรรณราคาขายออกอยู่ที่ สี่หมื่นห้าสิบ บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสิบเก้า บาท ยี่สิบ สตางค์ โดย Shining Gold คาดการราคาทองคำไทยว่ายังรอสัญญาณการกลับตัวแต่ยังไม่พบในขณะนี้นะครับ โดยวันนี้ gold spot คาดว่าจะมอง rebound ในกรอบจำกัดนะครับ ขณะที่เงินบาทก็พยายามอ่อนค่าต่อ ทำให้ราคาทองคำไทยลดลงมาไม่มากเท่าที่ควรนะครับ ทั้งนี้ให้อาศัยจังหวะย่อซื้อเพียงเล่นรอบแถว สี่หมื่นสี่ร้อยแปดสิบ แล้วก็ สี่หมื่นสามร้อย บาทนะครับ นักลงทุนระยะกลางหากจะเริ่มสะสมแนวดังกล่าวก็สะสมได้ประมาณจุดละ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเผื่อว่าราคาจะหลุด สี่หมื่น บาทลงไปในอนาคตนะครับ โดย Shining Gold ให้แนวต้านราคาทองคำไทยที่ สี่หมื่นหกร้อยห้าสิบ แล้วก็ สี่หมื่นแปดร้อยแปดสิบ บาท ส่วนแนวรับอยู่ที่ สี่หมื่นสี่ร้อยแปดสิบ แล้วก็ สี่หมื่นสามร้อย บาท ส่วนภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคา gold spot สัปดาห์ที่ผ่านมาปรับตัวลดลงไป เจ็ด ดอลลาร์นะครับ แต่วันศุกร์ราคาเคลื่อนไหวผันผวนนะครับ โดยได้ขึ้นไปแตะจุดสูงสุดที่ สองพันสามร้อยห้าสิบเก้า ดอลลาร์ ก่อนจะถูกเทลงมาแตะ สองพันสามร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ แล้วก็มาปิดตลาดที่ สองพันสามร้อยยี่สิบหก ดอลลาร์นะครับ โดยรวมก็ปิดลดลงไป สิบเจ็ด ดอลลาร์ในคืนวันศุกร์นะครับ ทางนี้ราคาทองคำยังถูกขับเคลื่อนโดยปัจจัยทางเทคนิคเป็นหลักนะครับ จากการกดตัวด้านลบของกราฟรายสัปดาห์แม้ว่าจะมีการพยุงตัวด้านบวกเล็กจากกราฟรายเดือนนะครับ แต่ก็ยังไม่น่าไว้วางใจนะครับ ขณะที่สัปดาห์นี้มีตัวเลขเศรษฐกิจต้องติดตามมากมายนะครับ เริ่มจากวันนี้จะมีตัวเลขดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อว่า พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตขั้นสุดท้ายจาก เอส แอนด์ พี Global นะครับ แล้วก็ดัชนีภาคการผลิตเดือนพฤษภาคมจากสถาบันจัดการด้านอุปทานของสหรัฐหรือว่า ไอ เอส เอ็ม นะครับ ส่วนวันอังคารจะมีตัวเลขการเปิดรับสมัครงานแล้วก็อัตราการหมุนเวียนของแรงงาน เดือนเมษายนพุธจะมีตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนจาก เอ ดี พี นะครับดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อหรือว่า พี เอ็ม ไอ ภาคบริการขั้นสุดท้ายจาก เอส แอนด์ พี Global และก็ดัชนีภาคบริการเดือนพฤษภาคมจากสถาบันจัดการด้านอุปทานของสหรัฐหรือว่า ไอ เอส เอ็ม นะครับวันพฤหัสถือว่าสำคัญเลยทีเดียวนะครับมีตัวเลขจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์แล้วก็ให้ติดตามการแถลงมติอัตราดอกเบี้ยจากการประชุมธนาคารกลางยุโรปหรือ อี ซี บี นะครับปิดท้ายที่วันศุกร์ก็จะมีตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเดือนพฤษภาคมนะครับซึ่งนักวิเคราะห์คาดว่าจะเพิ่มขึ้น หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน ตำแหน่งจากเดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ตำแหน่งสัปดาห์นี้หลักๆเลยครับตัวเลขการจ้างงานและก็ตัวเลขการผลิตนะครับถือว่ามีความสำคัญค่อนข้างมากเลยนะครับแล้วก็ผลประชุม อี ซี บี ด้วยนะครับซึ่งที่ผ่านมาเองก็มีการคาดการณ์ว่าจะมีการเริ่มลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกในการประชุมรอบนี้นะครับต้องมาดูว่าจะเป็นไปตามที่คาดการณ์หรือเปล่านะครับแล้วดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศทางเล่งหงคอมมอดี้มองว่าราคา gold spot สัปดาห์ที่ผ่านมาเคลื่อนไหวในกรอบ sideway แคบๆนะครับรอเลือกข้างภายในสัปดาห์นี้ภาพรวมราคายังอยู่ในช่วงของการปรับฐานนะครับยังมีโอกาสปรับตัวลงได้ต่อนะครับเนื่องจากราคาไม่สามารถทะลุผ่านโซน สองพันสามร้อยหกสิบ ดอลลาร์หลังจากที่ rebound ขึ้นไปสอบหลายครั้งภายในสัปดาห์นะครับแต่ก็ยังผ่านไปไม่ได้โดยเล่งหงคอมมูนิตี้ให้โซนแนวสำคัญที่ สองพันสามร้อย สองพันสองร้อยเก้าสิบ แล้วก็ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง สองพันสองร้อยหกสิบ ดอลลาร์นะครับหากราคาปรับตัวลดลงให้รอดูสัญญาณกลับตัวณโซนดังกล่าวก่อนนะครับแต่ว่าหากหลุด สองพันสองร้อยหกสิบ ดอลลาร์ลงไปมีโอกาสเปลี่ยนเทรนสูงนะครับแล้วก็อาจจะลงไปได้ไกลโดยโซนแนวรับถัดไปอยู่ที่ สองพันสองร้อยยี่สิบห้า ถึง สองพันสองร้อย ดอลลาร์เลยทีเดียวส่วนโซนแนวต้านสำคัญอยู่ที่ สองพันสามร้อยหกสิบ ถึง สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์และก็ สองพันสามร้อยเก้าสิบ ถึง สองพันสี่ร้อย ดอลลาร์ให้พิจารณาขายทำกำไรณจุดดังกล่าวเพื่อลดความเสี่ยงลงนะครับนานทัวร์เซ็งมองว่าราคาทองคำเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเคลื่อนไหวผันผวนนะครับหลังจากสหรัฐเปิดเผยตัวเลข Core พี ซี อี ต่ำกว่าคาดการณ์นะครับทำให้ดอลลาร์อ่อนค่าลงแล้วก็หนุนให้ราคาทองคำดีดตัวขึ้นสู่ระดับสูงสุดที่ สองพันสามร้อยห้าสิบเก้า ดอลลาร์ก่อนจะเกิดแรงเทขายทำกำไรออกมาแรงเลยครับทั้งนี้ตลาดได้ปรับเปลี่ยนการคาดการณ์การปรับลดอัตราดอกเบี้ยโดยคาดว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยครั้งแรกในเดือนกันยายนเช่นเดิมนะครับแต่ว่าจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยเพียงแค่หนึ่งครั้งในปีนี้เท่านั้นนะครับทางนี้ผู้เซ็งให้แนวต้านที่ สองพันสามร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ขณะที่รับอยู่ที่ สองพันสามร้อย ถึง สองพันสามร้อยสิบ ดอลลาร์ปิดท้ายที่ จี ที Gold ระบุว่าหากวันนี้ราคาขึ้นมาทดสอบ สองพันสามร้อยสี่สิบ ดอลลาร์และยืนได้มีโอกาสขึ้นไปทดสอบที่ สองพันสามร้อยห้าสิบห้า ดอลลาร์นะครับแต่หากราคาย่อตัวหลุดต่ำกว่า สองพันสามร้อยสิบสอง ถึง สองพันสามร้อยหก ดอลลาร์ที่ระดับราคา สองพันสองร้อยเก้าสิบหก ดอลลาร์จะเป็นแนวรับสุดท้ายในวันนี้นะครับอันนี้ก็คือเรื่องราวที่โกลาวหยิบยกมาฝากกันในวันนี้นะครับเป็นการสรุปภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำในสัปดาห์ที่ผ่านมารวมถึงการคาดการณ์การเคลื่อนไหวของราคาทองคำในวันนี้ด้วยนะครับยังไงก็เอาข้อมูลไปปรับใช้ในการวางแผนการลงทุนกันได้นะครับถ้าชื่นชอบข้อมูลข่าวสารที่เรานำเสนอรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับทั้งทาง YouTube ทางเพจและก็ทางเว็บไซต์ขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ